สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับรายการธนา...รีวิวค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปแกะห่อฉีกซองลองชิมค่ะ เพื่อดูวัตถุดิบที่อยู่ภายในว่าจะมีคุณภาพเพียงใดนะคะ รวมไปถึงบอกประโยชน์และก็วิธีการเก็บรักษาวัตถุดิบค่ะ เพื่อให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับ EP นี้ค่ะ เราจะมาแกะห่อฉีกซองลองชิมค่ะ กับผลิตภัณฑ์กุ้งผัดไทยติดเปลือกค่ะ จากแบรนด์ธนา...พรีเมี่ยมค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะ กุ้งที่ธนานำมาทำเป็นกุ้งผัดไทยติดเปลือกนั้นนะคะ เป็นกุ้งที่หามาจากในทะเลค่ะ ซึ่งธนานะคะพิถีพิถันในการอบ แล้วก็ใส่ใจเรื่องความแห้ง ความสะอาด โดยผ่านกรรมวิธีที่ได้มาตรฐานค่ะ เพื่อให้ได้กุ้งแห้งที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดออกมาค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวิธีการเลือกซื้อกุ้งผัดไทยติดเปลือกนะคะ ควรพิจารณาได้ดังนี้เลยค่ะ ในส่วนของความแห้ง เนื้อกุ้งต้องไม่นิ่ม หรือจับแล้วไม่มีลักษณะฉ่ำน้ำ เนื้อต้องค่อนข้างไปทางแข็ง และในส่วนของสีกุ้ง เมื่อกุ้งแห้งแล้วจะมีสีส้มอ่อนๆ ไม่ออกสีแดงหรือสีชมพูจนเกินไป อาจจะมีคราบขาวจากเกลือบ้างเล็กน้อย แต่ต้องไม่พบจุดที่สีดำหรือสีขุ่น เพราะนั่นอาจจะเป็นเชื้อราค่ะ และในส่วนของกลิ่นนะคะ ดมแล้วจะไม่มีกลิ่นอับหรือกลิ่นแอมโมเนีย หากเป็นกุ้งแห้งที่ตากแดดจนแห้งแล้วเนี่ย จะไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเลย เพราะแสงแดดได้กำจัดกลิ่นอับจนหมด และจะมีกลิ่นหอมแดดและหอมของเนื้อกุ้งค่ะ ในส่วนของรสชาตินะคะ รสชาติต้องไม่เค็มจัด ทานแล้วยังได้รสชาติหวานอ่อนๆจากเนื้อกุ้งค่ะ ในส่วนของบรรจุภัณฑ์และวิธีการเก็บรักษาค่ะ ควรตรวจสอบว่าการบรรจุภัณฑ์ของกุ้งแห้งเนี่ยต้องดูสะอาด ถุงมีสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ และในส่วนของช่องทางการขาย เลือกซื้อกุ้งผัดไทยติดเปลือก ได้จากร้านค้าที่เชื่อถือได้ และมีความที่นิยม เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ ในส่วนของการเลือกซื้อในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ควรซื้อกุ้งผัดไทยติดเปลือกในปริมาณที่เหมาะสมต่อความต้องการค่ะ โดยคำนึงถึงการใช้งานแล้วก็การเก็บรักษา เพื่อป้องกันการเสียหายหรือหมดอายุในระยะยาวค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุกันด้วยนะคะ ประโยชน์ของกุ้งผัดไทยติดเปลือกนะคะ กุ้งเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินค่ะ และแร่ธาตุที่สมบูรณ์มากโดยเฉพาะแคลเซียม กุ้งอุดมไปด้วยแคลเซียม จึงเหมาะอย่างยิ่งกับหญิงตั้งครรภ์เพราะมีผลต่อการพัฒนาด้านสมองและกระดูกของทารกในครรภ์ แต่ทั้งนี้จะไม่แนะนำให้ทานกุ้งติดเปลือกเป็นอาหารมื้อเย็น หรือใกล้เวลานอน เพราะแคลเซียมในกุ้งจะก่อให้เกิดนิ่วในปัสสาวะได้ค่ะ ไคตินที่อยู่ในเปลือกกุ้งจะช่วยลดคอเลสเตอรอลและไขมันได้ หน้าที่ของไคตินในเปลือกกุ้งคือ สามารถดักจับคอเลสเตอรอลและไขมัน ก่อนที่ร่างกายจะดูดซึมสารอาหารทั้งสองตัวนี้ไปใช้ แต่ต้องทานให้ถูกวิธีด้วยนะคะ ทานทั้งเปลือกอย่างของธนาพรีเมียม กุ้งขาวผัดไทยติดเปลือกแบบนี้ เราก็สามารถทานได้ทั้งตัว โดยไคตินเปรียบเสมือนเส้นใยอาหาร จึงส่งผลให้เราขับถ่ายได้ดี โปรตีน กุ้งเป็นโปรตีนชั้นดี ซึ่งเป็นอาหารที่มีปริมาณโปรตีนมาก ไม่แพ้เนื้อสัตว์ชนิดอื่น ๆ กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย หรือ Essential Amino Acid ที่มีอยู่ในกุ้งนั้น เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายขาดไม่ได้ ซึ่งกรดอะมิโนในกุ้ง เป็นชนิดที่ย่อยง่าย ร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที เมื่อเทียบกับโปรตีนที่ได้จากสัตว์ชนิดอื่น ๆ ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับกุ้งผัดไทยติดเปลือกจากแบรนด์ธนานะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันค่ะ 2 รูปแบบค่ะ ที่อยู่ทางด้านหน้าจอนะคะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือจะเป็นของธนาคุ้มกว่าค่ะ แล้วก็อีกผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือจะเป็นจากธนาพรีเมียมค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้เหมือนกันค่ะ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกซื้อในแบบไหนจะเป็นธนาคุ้มกว่า หรือจะเป็นธนาพรีเมียมค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเลือกรีวิวในส่วนแพ็กเกจของกุ้งผัดไทยติดเปลือกจากแบรนด์ธนาพรีเมียมค่ะ สิ่งที่เรานำมารีวิววันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของด้านหน้าซองนะคะ ลักษณะซองของทางธนาพรีเมียมนะคะ จะเป็นซองพลาสติกใสค่ะ ไม่มีรอยฉีก รอยขาด หรือว่ารอยรั่วแต่อย่างใดเลยนะคะ ซึ่งบรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยดูสะอาดแล้วก็เรียบร้อยค่ะ รวมไปถึงนะคะ ด้านหลังซองค่ะ ก็จะบอกไปถึงน้ำหนักค่ะ อย่างชัดเจนค่ะ ว่าปริมาณของน้ำหนักในซองเนี้ยมีขนาดกี่กรัมนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าซองค่ะ ก็จะบอกในส่วนของวันหมดอายุค่ะ แล้วก็วันที่ผลิตนะคะ แล้วก็ด้านหลังซองอีกเช่นกันค่ะ ก็จะบอกวิธีในส่วนของวิธีการเก็บรักษาได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กุ้งผัดไทยติดเปลือกจากธนาพรีเมียมของเราค่ะ ผ่านการรับรองจากอย.และฮาลาลได้อย่างถูกต้องเลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาฉีกซองลองชั่งกับกุ้งผัดไทยติดเปลือกจากธนาพรีเมียมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของกุ้งผัดไทยติดเปลือกจากธนาพรีเมียมก็จะมีรอยฉีกมาให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ฉีกได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านในของเขานะคะ ก็จะมีถาดพลาสติกรองมาให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดเลยค่ะ ต้องบอกว่ากุ้งตัวโตๆเลย แล้วก็ด้านในของเขานะคะ ก็จะมีใส่ ซองกันชื้นมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกุ้งผัดไทยติดเปลือกกันค่ะ ด้านในนี้นะคะ ต้องบอกว่ากุ้งของเขาก็คือจะกุ้งตัวเต็มตัวโตเลยนะคะ ก็จะไม่มีกุ้งที่ขาดจากกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีนะคะ ก็จะบอกว่ากุ้งเนี่ยมีสีส้มอ่อนๆนะคะ ก็จะไม่มีติดสีชมพูหรือว่าสีแดงจนเกินไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของกลิ่นนะคะ จะบอกว่า กลิ่นเนี่ย ไม่มีกลิ่นเค็มจนเกินไป แล้วก็ได้กลิ่นกุ้งจากธรรมชาติค่ะ ดูแล้วก็น่ารับประทานนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักของเราค่ะ น้ำหนักตอนนี้ที่ชั่งมาได้นะคะ อยู่ที่ 100 กรัมนะคะ จะดูว่าตรงจากซองหรือเปล่า ซึ่งในซองค่ะ ก็แจ้งไว้ว่า 100 กรัมพอดีค่ะ ก็ได้ตามมาตรฐานตามที่ซองเนี่ยได้แจ้งเอาไว้นะคะ ถือว่าผลิตภัณฑ์ของทางกุ้งผัดไทยติดเปลือกจากธนาพรีเมียมเนี่ยได้มาตรฐานแล้วก็น่ารับประทานเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็วิธีการเก็บรักษากุ้งผัดไทยติดเปลือกนะคะ ก็เก็บรักษาได้โดยง่ายค่ะ เราสามารถเก็บรักษาโดยการใส่กล่องพลาสติกปิดฝาให้สนิทได้เช่นกันนะคะ หรือว่าเราจะเลือกใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะเลือกใส่ถุงซิปล็อกนะคะ ก็จะเทกุ้งเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทนะคะ ค่ะหลังจากที่เราปิดปากถุงให้สนิทแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นค่ะ เพื่อที่จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น และชะลอการเกิดกลิ่นหืนได้ค่ะ และอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญเลยนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดโดยตรงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกุ้งผัดไทยติดเปลือกจากแบรนด์ธนาพรีเมียมค่ะ อาหารทะเลแห้งเกรดส่งออก พร้อมปรุงในราคาที่สุดคุ้มที่เรานำมารีวิวกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะคะ ที่ดูอยู่แล้วสนใจที่อยากจะซื้อกุ้งผัดไทยติดเปลือกนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโคร โกโฮเซล แม็กแวลู บิ๊กซี ไทยฟู้ดเฟรชมาร์ท กูเม่มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางออนไลน์ของเรานะคะ ได้ที่ Shopee Lazada ในร้านค้า TikTok ค่ะ แล้วก็ร้านค้า TikTok.net ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามได้ที่เพจ Facebook Tana Seafood เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ